ห้องน้ำกัน ข้างหลัง สวัสดีค่ะทุกคนคะ วันนี้เราจะรีวิวที่พักที่อำเภอเมืองเชียงรายให้ทุกคนได้ดูนะคะ ห้องพักคืนละ 350 บาทนะคะ ก็ที่เราเลือกไว้ก็คือเป็นห้องเตียงเดี่ยวนะคะ ห้องแอร์เนาะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างเลยค่ะ มีตู้เย็นด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในห้องกัน ทุกคน เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องพักนะคะ ที่นี่ ห้องพักนะคะ เป็นเตียงเดี่ยวแบบนี้เนาะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีน้ำให้สองขวด นี่ ตู้เสื้อผ้านะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอก นี่นะคะ มีตู้เย็น เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำโอเคนะคะ นี่ สะอาดใช้ได้ค่ะ ข้างหลัง อ๋อ ข้างหลังมีระเบียงนะคะ นี่ อยู่ติดถนนใหญ่เลย นี่ค่ะ ห้องกว้างพอสมควร มีทั้งพัดลมแล้วก็มีทั้งแอร์นะคะ ทุกคนคะ แล้วที่เราให้ดูกันไปนั้นก็คือที่พักของโรงแรมเจ้านางนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นอีกหนึ่งที่พักนะคะที่ราคาถูก แล้วก็มีของครบทุกอย่างเลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เป็นห้องแอร์ด้วยเนาะ แล้วก็ตู้เย็นมีให้หมดนะคะ ทีวีเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะของนักเดินทางนะคะ สำหรับใครที่มองหาที่พักราคาถูกนะคะ คืนละ 350 บาทค่ะ ยังไงคลิปนี้เราก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส้มจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะ วันนี้คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ